สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่ที่บริษัททอโต้นะคะ สาขาที่ 1 นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้มีรถนะคะเก๋งซีดานทรงสปอร์ตนะ มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Civic FE 1.5 EL Plus Turbo นะคะ ได้รถปี 2022 เลย กับราคาตั้งขายนะคะ เพียงแค่ 699,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลย ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นเองนะคะ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวเลยป้ายแดงนะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าคันนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบแบบนี้ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย กระจังด้านหน้านะคะได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะรถสีเทานะคะ ข้อดีของเขาคือดูแลรักษาง่ายนะคะ รอยขนแมวของเขาแทบไม่เห็นเลยนะคะ พี่ๆ ในส่วนของตัวล้อคันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอันรอยนะคะ เดิมโรงงานนะ ขอบ 16 นิ้วนะคะ ลูกค้าล้อนะ ไม่มีรอยขูดขีดนะคะ หรือปีนฟุตบาทมาเลย สภาพล้อสวยๆแบบนี้นะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ ยางนะใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะสำหรับตัวกระจกนะคะมองข้างนะพับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวแบบนี้เลย มาดูในส่วนของด้านในกันนะคะ ภายในก็ได้เป็นคุมโทนสีดำ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังค่ะเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะ ตัวเบาะสวยๆแบบนี้เลย คอนโซลหน้านะคะของ FE หรูมากๆเลยนะคะ พี่ๆขานี่สภาพสวยนะคอนโซลหน้าไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย หัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะแน่นอนนะคะ นี่หัวน็อตประตูฝั่งนี้นะ ไม่มีถอดไม่มีแกะลูกค้าดูได้เลย ไม่มีรอยถลอกเลย สภาพสวยนะคะ โครงสร้างนะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตเดิมเรียงกันสวยๆแบบนี้พี่ๆขาดูได้เลยว่ารอยเม็ดอาร์ตนะยังเห็นชัดๆแบบนี้เลยนะ นี่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะนี่เบาะหนังเช่นเดียวกันนะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย เบาะแน่นๆ ตึงๆ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เบาะระบายความร้อนได้ดีนะคะ ไม่อมความร้อนจนเกินไป มีสายชาร์จ USB ให้แบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายไม่แออัดจนเกินไปนะคะ หัวน็อตนะเดิมๆ ไม่มีถอดไม่มีแกะแน่นอนพี่ๆอ่ะดูได้เลยนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์ตเดิม โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตเดิมนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะ กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของ Honda เลยนี่สภาพสวยนะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลย รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ด้านท้ายเสากาดได้เป็นแบบคีบฉลามนะคะ ไฟท้ายคันนี้ก็ได้เป็นแบบ LED นะกล้องหลังติดตัวรถมีให้ครบเลยพี่ๆขานี่ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ ได้เป็นโครเมียมสวยๆเลย ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้าง เก็บของได้เยอะมากๆนะ สติกเกอร์รอยสวยๆ หัวน็อตไม่มีขยับเลยค่ะพี่ๆขานี่ สภาพสวยนะเดิมทั้งคันแน่นอน อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่นะคะ เรามีให้ครบนะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ แล้วก็บอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ นี่สภาพสวยบอดี้เดิมนะคะ เรามีบริการตรวจรถให้นะคะพี่ๆซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะ ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะได้เป็นเบาะหนังฝั่งนี้ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ สภาพสวยนะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ พี่ๆได้รถปี 2022 แล้วจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ กระจกปรับลงออโต้นะคะ 2 บานหน้ากระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ นี่ใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นแบบ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงผ่านตัวพวงมาลัยได้เลย มี cruise control ให้พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกเลย เลขไมล์คันนี้นะคะ จะวิ่งไปอยู่ที่ 118,000 กับอีก 659 กิโล เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลย วิทยุนะคะ หน้าจอเป็นแบบ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์อันนี้ก็จะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลย แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ เกียร์ออโต้ใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะ นี่เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบๆแบบนี้นะ คอนโซลตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ แล้วตรงนี้เขาตกแต่งลาย Kevlar มาให้ด้วยนะคะ มีสภาพสวยนะ ภายในด้านหน้านะคะหรูหราแบบนี้เลย หน้าจอเป็นแบบ touch screen แนวตั้งแบบนี้นะ ใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ ลูกค้าสภาพห้องเครื่องนะสะอาดแบบนี้เลย รอยแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย สายไฟเรียงให้สวยๆเป็นระเบียบแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยหนูแทะเลยนะคราบน้ำมันเครื่องไม่มีหยดนะคะพี่ๆนี่ หัวน็อตรอยแต้มสีเดิมโรงงานคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอน สติกเกอร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะ แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะคะ ลูกค้า นี่รอยเม็ดอาร์ตรอยเหรียญบาทรอย sealer สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Civic FE 1.5 EL Plus Turbo นะคะ ได้รถปี 2022 กับราคาเพียงแค่ 699,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ แล้วผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%หากใครสนใจนะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย อยู่ต่างจังหวัดสามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ